แล้ววันนี้ปอให้ทั้งหมด6หางพร้อมกันหมดเลยมาพิมพ์ว่ารัฐบาลให้ปอหน่อย นะคะ ปอให้ไปแล้วนี่มีอยู่ ปอให้ไปแล้วมีอยู่ทุกคนจำได้ไหมคะปอให้4หางตั้งแต่เลขออก นะคะปอให้4หางตั้งแต่เลขออก มีตัวไหนบ้างใครจำได้พิมพ์ขึ้นมาเดี๋ยวปอทวนให้อีกหนึ่งรอบแล้ววันนี้ปอให้ทั้งหมด6หางพร้อมกันหมดเลยตัวนี้ให้ไปเอาในไลน์ที่ปอปักหมุดเท่านั้นเนอะ นะคะเดี๋ยวปอส่งให้ส่วนตัวเลยบ่ต้องตั้งเป็นกลุ่มเป็นอย่างละ นะคะมันวุ่นวายอยากได้ทักเอาเลยอยากได้ทักเอา มือใด บอกว่า ให้ ค่อยเอา เขาเอิ้นว่าอย่างว่ามือใดที่หนูปล่อยก็ค่อย ทักถามเอาหรือว่าใกล้ๆวันเราค่อยทักถามเอา นะคะเดี๋ยวอีกจักหน่อยเลขมันก็สิออกแล้วค่ะ70 72 83 85หนูไฮเดอร์มาที่นี่เลขของปอเนี่ยจะมีอยู่2คู่ เลขของปอจะมีอยู่2คู่นะคะ เลขของปอจะมีอยู่2คู่บอกน้ำเด้อบาจังไหน เลขของปอ จะมีอยู่6คู่แต่ตอนนี้ของปอมันจะเหลืออยู่2คู่ มักซื้อเอา หนูบอกเลยตัวเน้นหนูบอกให้นาไลเด้อ รัฐบาลไทยงวดนี้ ตัวเน้นค่อยไปทักเอาเด้อมื้อนี้เนาะหนูเฮ็ดแผนไปเบิดแล้วเดี๋ยวค่อยไปทักเอาแต่ว่ามื้อนี้หนูให้6ตัวไปก่อน อ่ะมา16พฤษภานะคะ เลขที่มีโอกาสมามากที่สุด ในงวดนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับปอนะปอคิดว่า ไม่83ก็70แต่บางงวดนี้หนูคิดว่าเลขมันจะมาแบบ ต่ำๆนะคะอาจจะเป็นตัวหนึ่งคือเก่าเพราะว่าเลข ออกวันเดิม นะคะเลขออกวันเดิม วันพฤหัสวันเดิม แต่มันจะเป็นวันที่16แค่นั้นเอง รัฐบาลก็เลิศอยู่นะของเราปอมาไลฟ์7งวด เลขของปอเข้าไป5งวด ถือว่าเก่งอยู่ดิถือว่าเก่งอยู่ดิ เนาะปีนี้ปอว่าเราให้เลขเข้าบ่อย อย่าดราม่ากันนะคะอยู่ในอันนั้นก็ตามตอบช้าตอบเร็วรอเด้อ7ก็มีโอกาสมาค่ะ มื้อนี้ให้ฉบับเต็ม แต่ว่าไม่ได้เน้นให้แค่นั้นเอง ทุกคนค่ะ เลข ทุกคนก็ ไปเน้นเอาก็ได้ค่ะบางครั้งปอก็เน้นให้ไม่ใช่ว่ามันจะถูกเสมอไปหรอก นะคะชอบ ในชุดของปอชอบในตัวเลขในชุดของปอก็ค่อยไปเน้นเอาก็ได้ค่ะค่อยไปเน้นในส่วนที่ เราชอบ เฮา สมมุติว่าปอเน้นให้แล้วสิ เราไม่ได้ชอบ ก็ไปเน้นตัวอื่นที่ปอเขียนให้ก็ได้ มันจะได้โอเคอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ทันไลฟ์สดโอเคค่ะ ถ้าเบิ่งแต่ว่า เลขชุดสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นเลขที่ติดเลขอั้นนะคะ ขอให้16ปังๆอีกเด้อค่ะจ้ะขอให้รวยๆแต่ว่า เดี๋ยวรอดูตัวเน้นเอา นะคะ ชอบซื้อไม่ชอบผ่านนะคะอย่าดราม่าอย่าอะไรกัน หนูให้ชุด ตามนี้ เดี๋ยว ชุดเน้นค่อย ขอบคุณนะคะเดี๋ยวรอคน รวยๆปังๆอีกเด้อจ้าแมน มาพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมนะคะเดี๋ยวปอให้แคปหน้าจอ ตัวเน้นค่อยไปเอาในไลน์นะคะลิงก์ที่ปอปักหมุดเด้อในไลน์เด้อในไลน์ไปขอเลยบอกวางสิปอทยอยส่งให้เด้อเพราะว่าตอนนี้มีคนทักเขามาหลาย นะคะเดี๋ยวปอทยอยส่งให้ นะคะ ตัวเน้นนะตัวเน้นมันจะเป็นแผ่นกลมๆพร้อมและพิมพ์พร้อมให้หน่อยนะคะ พร้อมและพิมพ์พร้อม6ตัวนี้ มักตัวใดใส่เงินอยู่น้ำเฮาเฮาเสือเลย เฮาบ่ต้องว่าพึ่งมึงพิงวิ่งอีหลี มักกะซื้อค่ะแต่ว่าเลขเฮาเขาดูอยู่ค่ะอาจสิเว้นงวดแน่ เลขวิ่งเนี่ยเข้าประจำนะคะทุกคนดู เลขวิ่งเนี่ยเข้าตลอด นะคะเลขวิ่งเข้าตลอดนะ เลขวิ่ง7แล้วก็8นะคะงวดนี้ ตัวเน้น3คู่ ตัวเน้น3คู่เด้อตัวเน้น3คู่ นะคะตัวเน้น3คู่จึ้งจึ้ง <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะอ่ะพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมแล้วโอเคนะ ทักครั้งเดียวนะคะ น้องปอจำไม่ได้เลยใช่ไหมคะเปลี่ยนไปมากกว่าแม่หรือว่าเป็นเพราะฟิลเตอร์ แคปนะแคปหน้าจอ ใครได้เสร็จแล้วพิมพ์ออ่างให้ปอหน่อยนะคะพิมพ์ออ่างให้ปอหน่อย จะได้รู้ว่าเป็นทุกคนปอขออนุญาตให้ทุกคนแคปไว้หน่อยนะคะเพื่อจะเป็นหลักฐานใน การว่าเราเนี่ยเป็นคนให้จริงๆนะคะทักครั้งเดียวพอนะเดี๋ยวปอทยอยส่งให้สำหรับคนที่ ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของปอนะคะเป็นไลน์ Official ของปอเองนะคะมันจะอยู่ในเครื่องของปอนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอนะใครได้เลขแล้วพิมพ์ออ่างให้ด้วย เพราะยังไงนี่ว่าให้ได้เลขอยู่แล้วพิมพ์ออ่างแล้ว แคปหน้าจอจ้าคุณแม่ แคปหน้าจอจ้า ตัวเน้นไปเอาในไลน์นะติดตามน้องมา2 ปีแล้วขอบคุณนะคะรวยๆเฮงๆใครได้เลขแล้วพิมพ์ออ่างให้ปอด้วยนะคะ เลขของปอจะมี6คู่นะคะเลขของปอจะมี6คู่นะ500คนดู หน้าจอมืดมากๆเลยนะคะคุณแม่ไม่มืดเลยนะคะหน้าปออาจจะดำไปหรือเปล่าแคปหน้าจอค่ะคุณแม่ ตัวนี้อาจจะอั้นนะแต่ตัวอื่นไม่อั้น ใครได้เลขแล้วพิมพ์ออ่างขึ้นมานะคะ ตัวนี้อาจสิอั้นเด้อนี่เด้อ แต่ตัวนี้นี่บ่อั้นแท้นี่ ตัวนี้อาจจะอั้นนะคะวงกลมให้ด้วย ตัวเน้นพอจะทำเป็นวงกลมให้นะคะ แคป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 ทักครั้งเดียวนะเดี๋ยวปอทยอยส่งให้ได้เลขแล้วขอบคุณมากค่ะจากเลข6คู่นี้ ไปเน้นเอาก็ได้ไม่ต้องเน้นตามปอก็ได้นะคะ ติดตามตลอดเลข6คู่ นะคะ70 72 83 85 99 19 99 91นะคะ แต่ว่าเลขหลักๆของการเลขวิ่งนะคะมันจะเป็นเลข7กับ8แต่ว่าเลข9เนี่ยเลข9ตัวท้ายนะคะมันจะเป็นเลขในส่วนตัวของปอเองนะคะ ถ้าตรงเลือดถ้าตรงปักหมวดนี้นะ